สวัสดีค่ะ เที่ยวอังกฤษ by ratty นะคะ วันนี้เรา ขอนำเสนอเมนูตอนเย็นนะคะ ก็คือแกงกะทินะคะ ใส่จิ้งหรีดนะคะ แกงขี้เหล็กใส่กะทินะคะ นี่จะเป็นขี้เหล็กนะคะ นี่จะเป็นจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็ใบแมงลักใบชะอม แล้วก็พริกที่เราบดไว้เรียบร้อยนะคะ อ่าเรามาเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่จิ้งหรีดลงไปนะคะ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่จิ้งหรีดลงไปนะคะ วันนี้เราจะแกง กะทิอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะ ทำแบบแกง ภาคอีสานด้วยนะคะ แกงลาวๆ ผสมกัน นี่ใส่จิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีดนานะคะ พอดีแม่ไปจับนะคะได้เยอะ วีซ่าไปประเทศเที่ยวอังกฤษนะคะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวาน ดีใจสุดๆนะคะ เราก็จะได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวอังกฤษนะคะ อังกฤษก็จะมีสี่ประเทศนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อังกฤษ เวลส์ สกอตแลนด์ แล้วก็ไอร์แลนด์นะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ไปคราวนี้นะคะ ไปหลายที่นะคะ ส่วนจิ้งหรีดนะคะ เราก็ คั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ขี้เหล็กลงไปนะคะ ไก่เยอะมากนะคะบ้าน ขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ตำพอละเอียดนะคะ ไม่ไม่บดนะคะ บดมันจะเละไป ตำเอา เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ โอเคนะคะ น่าทานไหมคะ จิ้งหรีดนะคะ แซ่บๆนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เราให้เดือดกว่านี้นิดนึงนะคะ เรามาปรุงรสกันจ้ะ โอเคค่ะ เดือดเต็มที่นะคะ เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ พอมีรสชาติ ใส่น้ำปลา ก็แกงเยอะอยู่นะคะ อืม เยอะมาก ล้นเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ผักลงนะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานนะคะ เป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กนะคะ ส่วนวีซ่าอังกฤษก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ รอวันที่จะไปที่จะเดินทางนะคะ เราก็จะไปเที่ยวนะสถานที่ต่างๆของประเทศอังกฤษกันนะคะ รอให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ผัก ลงไปแล้วก็เสร็จนะคะ ส่วนปรุงแล้วก็ชิมรสนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมาก ชอบมากนะคะ หม้อเล็กนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็พอดีนะคะ ทำกับข้าวแล้วพอดี เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ชะอม กับผักอีตูลงไปนะคะ หรือว่าใบแมงลักนะคะ ไปสักนิดหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาลง หอมมากค่ะ หอมแล้วก็แซ่บอีหลีจ้า ใส่พริกโดดด้วยนะคะสำหรับ คนไหนชอบเผ็ดนะ แล้วก็กัดพริกเลย โอเคนะคะ แกงขี้เหล็กของเรานะคะ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่ กะทินะคะ แล้วก็ จิ้งหรีดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานกันไหมคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ สวยมาก สวยงามมาก เดี๋ยวตักชิมนิดนึงนะคะ อืม อร่อยจริงๆด้วย แซ่บเวอร์ อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ แกงขี้เหล็กพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีมากนะคะ ใส่จิ้งหรีดนะคะ อันนี้ก็ใส่หม้อใหญ่นะคะ หลายบ้านนะ หลายคน อาหารเย็นของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย